สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามผ่าน ittipat LiveTV นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำยมครับช่วงของ พื้นที่ตรงเมืองสวรรคโลกครับในเขตตลาดเทศบาลแม่น้ำยมตรงบริเวณนี้แห้งเหือดเลยนะครับหลังจากที่เผชิญกับมวลน้ำหลากแทบจะล้นทะลักในเขตเทศบาลแต่ว่าป้องกันเอาไว้ได้จากกระสอบทรายแต่ว่าพื้นที่อื่นเนี่ยทะลักหมดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของย่านยาวคลองกระจงแล้วก็พื้นที่ท่าทองที่เป็นพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยหนักในสวรรคโลกนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าจากมวลแม่น้ำยมที่เคยไหลแรงเชี่ยวกรากจะพังกระสอบทรายเข้ามาทำให้พื้นที่ต้องกั้นกันจ้าละวันเลยเวลานี้ครับดูคุณผู้ชมครับ มวลน้ำที่ ตรงเฉพาะบริเวณนี้ก็ประมาณ11เมตรนะครับ11เมตรนี่หายไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ลงไปจาก11เมตรจากจุดที่เป็นท้องน้ำเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูว่าความแตกต่างในช่วงของการระบายน้ำหมดไปแล้วเนี่ยกับในช่วงของสถานการณ์น้ำหลากเนี่ยมันช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงระบบของการกักเก็บน้ำแล้วก็ พื้นที่ในการกักเก็บน้ำต่างๆเราลงมานี่ก็คืออยู่แทบจะท้องแม่น้ำของแม่น้ำยมเลยจากน้ำที่เคยท่วมสูงเนี่ยนะครับสูงมากจนเวลานี้แทบจะไม่เหลือน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าทราบว่าเป็นการพร่องน้ำหรือว่าการระบายน้ำเพื่อที่จะเตรียมรับกับฝนละลอกใหม่ที่อาจจะตกลงมาเพราะว่าศักยภาพของการรับน้ำในพื้นที่ของแม่น้ำยมเนี่ยมันสามารถที่จะรับได้น้อยก็เลยต้องมีการพร่องน้ำไปสู่พื้นที่ออกสู่ไปทาง ลุ่มน้ำของเจ้าพระยาน่าจะไปถึงวันนี้น่าจะไปถึงทางเจ้าพระยาตอนกลางทางนครสวรรค์แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้พื้นที่เนี่ยโอ้โหจากที่เราดูเนี่ยมวลน้ำที่พื้นที่ตรงบริเวณนี้มหาศาลมากสูงมากตอนนี้น้ำแห้งหายไปหมดเลยครับแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดทั้งสายในพื้นที่ของอำเภอสวรรคโลกนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยคือกลับมาสู่สภาวะปกติ พื้นที่ตรงบริเวณนี้ก็คือถ้าใครที่ลงมาเห็นพื้นที่เนี่ยจะเรียกว่า คือจะตกใจกับสถานการณ์ในช่วงที่มันมีน้ำหลากเนี่ยมันหลากมากจริงๆนะครับ แล้วก็มันหลากจนแบบหลายคนหวาดกลัวกังวลว่าจะท่วมในเขตเทศบาลท่วมในตลาดแต่พอน้ำไม่มีเลยเนี่ย มันก็หายไปหมดเลยซึ่งเวลานี้เข้าสู่การฟื้นฟูนะครับสำหรับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย สถานการณ์นั้นเข้าสู่สภาวะปกติครับเหลือแต่การเร่งฟื้นฟูครับซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้ลงมาในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของ การทำ เขาเรียกว่าโครงการผันน้ำจากแม่น้ำยมช่วง หาดสะพานจันทร์ตรงสวรรคโลกที่เป็นประตูระบายน้ำนะครับก็จะผันออกไปสู่ พื้นที่ของอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับเพื่อลดผลกระทบให้กับน้ำท่วมในพื้นที่ของอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกทีนึงเนี่ยฮะ เนี่ยครับจากระดับน้ำที่มันสูงมากกว่า ตัวผมอีก สูงมากครับ สูงถึงบริเวณเนี้ย และเขาต้องใช้กระสอบทรายหรือว่าบิ๊กแบ็กเนี่ย ถมไว้ด้านบนแต่ว่าเวลานี้เนี่ย น้ำมันไม่มีเลยครับหายไปหมดเกลี้ยงเลย ปล่อยไปหมดเลยนะครับ นะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของ โครงการผันน้ำโครงการผันน้ำเนี่ยครับ จะแล้วเสร็จภายใน3ปีเพราะว่าตอนนี้ มีการอนุมัติงบประมาณในการก่อสร้าง 2,800 ล้านบาท นายกรัฐมนตรี ได้อนุมัติไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่การที่จะซ่อม แล้วก็สร้างโดยโครงการนี้ใช้งบ 2,800 ล้านบาทนะครับก็จะใช้ระยะเวลา3ปีแล้วก็มีความมั่นใจนะครับว่า จะไม่ทำให้เกิด น้ำท่วมตัวเมืองสุโขทัยรวมถึงในพื้นที่สวรรคโลกอีกแน่นอนนะครับ ให้คุณผู้ชมมาดูเนี่ยจุดนี้ครับอย่างที่บอกว่า มีการวางกระสอบทรายอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ช่วงที่น้ำหลากเนี่ยวางกระสอบทรายอย่างนี้เลยแล้วก็วางกระสอบทรายเนี่ยบน เขาเรียกว่าอะไรบนผนังคอนกรีตอีกประมาณ3ชั้นด้วยกัน ตอนนั้นน้ำเนี่ยโอ้โห อยู่เสมอขอบเลยนะครับชาวบ้านหรือว่าคนในตลาดนี่กังวลกันมากขณะที่ถนนเนี่ยตอนนั้นมันก็จะผุดขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันจะผุดขึ้นมาครับแล้วมันจะระเบิดแต่ตอนนั้นชาวบ้านกังวลกันอย่างมากเลยแต่พอเวลาที่อยู่ในช่วงสภาวะปกติเนี่ย จะเห็นว่า มันแห้งเหือดอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ยครับแห้งเหือดแบบเนี้ย แห้งเหือดแบบ แห้งอย่างน่าตกใจอย่างน่าใจหายมาก นี่ก็ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับถึงความเปลี่ยนแปลงภายหลังจากสถานการณ์น้ำลด ว่าความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นขนาดไหน เพราะฉะนั้นมันสะท้อนถึงเรื่องของปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในยามน้ำท่วมก็ท่วมหนักแต่เวลาที่มันไม่มีน้ำเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้เลย อันนี้ก็ต้องดูภาพรวมในระยะยาวกันนะครับว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ